เกือบ 6 ชั่วโมงอันยาวนานบนรถบัสนะครับจากบอสตัน ตอนนี้เรามาถึงนิวยอร์กซิตี้แล้ว รถบัสมาจอดลงหน้า Jacob Javits Center พอดี ซึ่งก็คือสถานที่จัดงาน New York City Marathon Expo นะฮะ ไปะคนที่จะเข้ามาในนี้ได้นะครับ ต้องมี vaccination card แล้วก็ ID นะฮะ step แรกเราไปรับ bib กันเลย ถ้าเรารู้เบอร์ของเราแล้วเราก็พุ่งตรงไปที่บูธของเราเลยนะครับผม ปีนี้ครบรอบ 50 ปี หลังจากรับ bib step ที่ 1 เสร็จ เราไป step ที่ 2 ครับ ไปเอาเสื้อ นี่คือหน้าตาเสื้อของปีนี้นะฮะ เรียบง่ายไม่คือแบบไม่มีสีสันเหมือนปีที่แล้ว เพราะว่าปีนี้เป็นปีทอง เขาก็เลยใช้เป็นธีมสีทองนะครับ ปีทอง 50 ปี ดูดีฮะ ดูดี การจัด layout ของปีนี้นะครับ ดูแบบหลวมๆ สบายๆ นะครับ จะได้ไม่แออัดเกินไป เดี๋ยวเข้าไปช้อปปิ้งต่อใน New Balance เลยนะฮะ Finisher Jacket นะฮะ ดำทอง เลิกซื้อเสื้อมานานมากแล้วนะฮะ แต่จะบอกว่าพวกเนี้ยแฟนเพจทั้งนั้นอะฝากซื้ออะพอเขารู้ว่าเรามาวิ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่สองเขาตะโกนให้ด้วยฮะ ก็ <laughs> อายดีเหมือนกันมาอยู่ที่บูธของ Abbott นะครับ แต่ว่าก็ยังไม่มีอัปเดตรายชื่อนักวิ่งไทยที่เพิ่งได้ Six Star จาก Boston Marathon นะครับ เพราะว่าเพิ่งเดือนที่แล้วเองเขายังไม่มีเวลาอัปเดตนะ นี่คือตัวอย่างเหรียญของปีนี้นะฮะ สมกับเป็นปีทองมากๆ งานเอ็กซ์โปในยุคโควิดนะครับ จะทำให้เราเดินจบเร็วมากๆ ซื้อของก็เร็วอะไรก็เร็ว เพราะว่าร้านค้ามีน้อยของแจกไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีอะไรแจกเลย ต้องซื้ออย่างเดียว หนึ่งวันก่อนวิ่งฮะ วันนี้เราว่าง เราก็เลยจะมาอัปเดตว่านิวยอร์กซิตี้มันมีอะไรใหม่บ้างนะครับ โดยเราจะทำการ jog เบาๆ จริงก็เดินนั่นแหละ จากโรงแรมของเราที่อยู่แถวแบตเตอรี่พาร์คนะครับ ปีนี้เลือกนอนแถวแบตเตอรี่พาร์คเพราะว่าเวลาขึ้นเฟอร์รี่ไปวิ่งพรุ่งนี้จะได้สะดวกนะฮะ เราจะไปไหนก่อนดี Little Island ปะของใหม่ล่าสุด ดีมากเลยนะฮะ มีเลนวิ่งกับเลนปั่นจักรยานแยกกันให้อย่างชัดเจนนะฮะ Hudson River Park นะครับ หรือว่า Hudson River Greenway เป็นพื้นที่สีเขียวที่นิวยอร์กซิตี้เขาทำเลียบ ริมแม่น้ำ Hudson River นะครับ ฝั่งนู้นคือฝั่งนิวเจอร์ซีย์ ก็คนก็มาวิ่งกันเต็ม มีเลนจักรยาน มีเลนสเก็ต โคตรชิล มาถึงแล้วฮะ Little Island นะครับ เป็น landmark ใหม่แห่งหนึ่งของนิวยอร์กซิตี้นะครับ อยู่บน Hudson River นะครับ เป็นการเล่นระดับนะฮะ กำลังคิดอยู่ว่า เฮ้ย ถ้ามันใหญ่กว่านี้ ซ้อม trail น่าจะสนุก อันนี้สามารถกดเป็นแบบเป็นโน้ตได้เว้ย ลองนะฮะ เป็นเพลง เราจะทำตามสัญญา <laughs> ก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะครับที่จัดวาง landscape ได้อย่างสวยงาม มีพื้นที่ใช้สอยอเนกประสงค์มากมายนะฮะ มีที่แสดงดนตรี มีที่ให้วิ่งออกกำลังกายนิดๆหน่อยๆนะฮะ มีสวนให้เอาแซนด์วิชมานั่งกินปิกนิกเล่นๆ ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่ง landmark ใหม่นะครับสำหรับคนที่ อยากจะลองมาดูนะฮะนิวยอร์กซิตี้นะครับ Little Island นะครับ จบจาก Little Island นะครับ เราก็มาเดินบน High Line ซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้เป็นอะไรครับเอิร์ธ
รางรถไฟครับยังอยู่เลยเนี่ยดูดิ
เป็นตรงนี้เป็นรางรถไฟขนส่งสินค้าเก่า นะครับ แล้วก็เป็นเหมือนแบบเป็นดูเป็นซากปรักหักพังเสื่อมโทรม นิวยอร์กซิตี้เขาก็เลย ทำการ คิด renovate ขึ้นมา เป็นสวนสาธารณะลอยฟ้า ก็กลายเป็นอีกหนึ่ง landmark หนึ่งขึ้นมาได้นะฮะ ตั้งแต่มี area development ตรงนี้ขึ้นมา ราคา real estate แถวเนี้ยจากที่เคยเป็นแหล่งเสื่อมโทรมอะพุ่งพรวดเป็นไม่รู้แบบกี่ สิบเท่า
ครับผม
ซึ่งยิ่งกว่าถูกหวยอีกขอบอกใครที่ มีที่หรือมีบ้านอยู่แถบนี้นะ เดินเป็นแบบแทบจะห่วยๆเลยอ่ะในแมนฮัตตันอ่ะ นี่ถ้าเราลองจินตนาการว่าโครงการโฮปเวลตรงแถวดอนเมืองบ้านเราเปลี่ยนมาทำอย่างนี้บ้าง เราก็ จินตนาการต่อไปเนอะมันเป็นแค่ในจินตนาการ จาก High Line ตะกี้เราเดินลงมาข้างล่างแล้ว เดี๋ยวเรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่ One Vanderbilt เป็นอีกหนึ่ง landmark ใหม่ล่าสุดเลยของ New York City นะครับ เป็นเหมือนให้คนขึ้นไปดู skyline ได้ในอีกรูปแบบหนึ่ง เดี๋ยวจะไปเป็นยังไงก็ไปดูกันนะฮะ ถึงแล้วนะฮะ Summit เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกัน ตอนนี้เราขึ้นมา 91 ชั้น หูอื้อเลย ตรงนี้เป็นชั้น 3 นะครับ มีพื้นที่ outdoor ออกมาก็ได้สูดอากาศบ้าง หลังจากจบ One Vanderbilt นะฮะ เราก็เดินต่อเข้ามาใน Central Park เพื่อมาดูจุด Finish Line กัน มีธงชาติไทยอยู่ตรงนี้ด้วย นี่เรามาอยู่บริเวณ Finish Line นะฮะ ก็มีvolunteer มาคอยถ่ายรูปให้ นักข่าวมาทำข่าว อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน 7 พฤศจิกายน 2021 ครับ ผมกำลัง jog เบาๆ จากโรงแรมแถว Wall Street ไปที่ Staten Island Ferry นะครับ คือเลือกมานอนที่แถวนี้ เพราะว่าตื่นเช้าลงมาจะได้ลงไปเฟอร์รี่ได้เลยนะฮะ เราจะต้องนั่งเฟอร์รี่ข้ามไปที่ Staten Island เอาจริงๆแล้วก็ไม่ง่ายเลยนะครับ กับการที่เคลื่อนคนประมาณ 30,000 คน คือปีนี้น้อยนะ 30,000 คนปกติเนี่ยเขามีนักวิ่งประมาณ 50,000 คน คือการเคลื่อนคนจำนวนมากไปที่จุดสตาร์ทเนี่ย เพราะว่าเส้นทางวิ่งเป็นแบบ point to point เนี่ย ก็ถ้าการจัดการไม่ดีนะครับ ก็ไปกันไม่ทันไปยืนออกันอยู่ ปีนี้ยิ่งปล่อยตัวแบบเป็น wave เพราะว่าเขาไม่ต้องการให้คนมาแออัดกัน รอบสุดท้ายผมไม่แน่ใจนะ อาจจะปล่อยตัวแบบเกือบเที่ยงอ่ะพอเฟอร์รี่มาถึงฝั่ง Staten Island แล้วนะครับ ก็จะมีรถบัสเป็น shuttle bus นะครับ พาไปที่ประมาณตีนสะพาน Verrazano ซึ่งเป็นจุดสตาร์ทนั่นแหละป่าเดี๋ยวไป shuttle bus กัน Security ก็ดูซีเรียสอยู่นะฮะ ดูซีเรียสกว่าโควิดอีก สวัสดีครับพี่เบค
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ Athlete Village
ครับผม
เราไปหาอะไรกินกันให้คุ้มกับค่าสมัครนะฮะ เก็บเราไปต้องแพง
ใช่แล้วครับ เอ้ยวันนี้หนาวมากเป็นปีที่หนาวมากๆ ปีก่อน3
ปี
ปีก่อนผมวิ่งไม่หนาวเท่านี้
ตอนนี้รู้สึกว่าประมาณ 5 องศานะ มีลมอีกโอ้
ถ้าเซลเซียสคือเลขตัวเดียว
ใช่
คือตอนนี้ควันออกปากแล้วนะ
ปล่อยตัวบล็อกแรกนี้คิดว่าจะได้เวลาเท่าไหร่วันนี้
โอ้ย ปีนี้ไม่พร้อมเลยครับ ก็จริงๆ aim ไว้ที่4 sub 4แต่ว่าดูหน้างานอีกที
ง่ายอีกทีนี่ไม่ได้เป็นพาร์กินสันใช่ไหม
ไม่ได้เป็นครับ
<laughs> อากาศหนาวจริง
หนาว
เนื่องจากอากาศมันหนาวมากนะฮะ การแต่งตัวมา start line เราก็ต้องแบบว่า เต็มนิดนึง แล้วเสร็จแล้วก็พอจะวิ่งเราก็โยนเข้าไปในถังนั้นนะฮะ เขาก็เอาเสื้อผ้าเราไปบริจาคนะครับ ทำใจอยู่นานมาก เราต้องการสิ่งนี้เพื่อป้องกันตะคริวนะฮะ มาได้เวลาเข้าบล็อกแล้วครับผม ยืนอยู่ในบล็อกจะบอกโคตรหนาว การมินบอกว่าวันนี้ให้ recovery แต่ว่า race อยู่ข้างหน้าแล้วเนี่ย ปล่อยตัวไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ นี่คือส่วนที่ชันที่สุดของรูท อันนี้พยายามวิ่งอยู่ตรงกลางสะพานนะ เพราะว่าถ้าวิ่งอยู่ข้างๆเนี่ย ลมโคตรหนาวเลย หลังจากที่เราข้ามสะพานเวอราซโน จากฝั่งสเตทไอแลนด์นะครับ เราก็มาอยู่ที่ฝั่งบรุกลิน ตอนนี้ elevation ที่ชันที่สุดใน route ได้ถูกพิชิตลงไปแล้ว แต่ความยากไม่อยู่แค่นั้น มันแบบมีชันเรื่อยๆเรื่อยๆยังเหลืออีก4สะพาน จุดให้บริการของ New York City Marathon นะครับ จะมีทุกๆ 2 ไมล์ จะเป็นเครื่องดื่มเกลือแร่ น้ำ แล้วก็เต็นท์ medical นะครับ เป็น pattern เรียงไปแบบนี้ โคตรมัน ขอบคุณบรุกลินฮะ เป็นโควิดปะเนี่ย เป็นโควิดปะเนี่ย
ไม่เป็น
ขอเสียงดังๆจากแก๊งหางม้าหน่อยเร็ว แก๊งหางม้านะฮะ กลุ่มนักวิ่งไทยในนิวยอร์ก น่ารักมากๆ มาช่วยเชียร์แล้วก็รอถ่ายรูปให้นะฮะ วิลเลียมสเบิร์กนะฮะ เป็นย่านที่ hip มากๆ ถือว่าจัดจ้านในย่านนี้
It's your one shot. You go get it. Halfway.
ครึ่งทางแล้วครับผม จุด mark half marathon นะฮะ อยู่บน Pulaski Bridge ที่ข้ามจากบรุกลินไปควีนส์นะฮะ สวัสดีเต็นท์ medical แวะมาเอาเกลือนะฮะ ตะคริวเริ่มตอด ได้เกลือไปหนึ่งช็อตนะฮะ หวังว่าสถานการณ์ตะคริวจะดีขึ้น ซ้อมไม่ถึงก็อย่างเงี้ยฮะ เด็กๆดูไว้ อย่าหาทำ อะไรคือการที่กองเชียร์บอกว่า มึงถอยไปหน่อยไปวิ่งมาใหม่เพราะกูถ่ายรูปมึงไม่ทัน อ่ะโอเคมา โอ้ยตะคริว สะพานที่ 3 แล้ว Queensboro เป็นสะพานที่ยาวมากนะฮะ คือวิ่งแล้วแบบแทบจะถอดใจ เมื่อไหร่จะถึงสักที เฮ้ย คือเวลาเห็นอะไรแบบนี้เรารู้สึกว่า เราจะหยุดไม่ได้เว้ย เราอยู่กลางสะพานควีนโบโล เฮ้ย เหนื่อยโคตรเหนื่อย เดินแล้วเนี่ย อยากจะถอดใจ สะพานอะไรช่างยาวนาน ควีนส์โบโรขาลงฮะ รู้สึกเป็นอะไรที่มีมิตรภาพดีต่อใจ สบายๆนะฮะ เราได้เข้ามาอยู่ในแมนฮัตตันแล้ว กิโลเมตรที่ 27 ขอเติมเจลแล้ว ขอบคุณกองเชียร์ข้างทาง ที่ยื่นอาหารมาให้นะฮะ ได้เวลาให้อาหารแล้ว First Avenue นะฮะ เป็นเนินซึมแล้วซึมอีก จนไม่รู้จะสรรหาคำไหนมา นิยาม New York Concrete jungle where dreams are made of. There's nothing you can't do here in the New York. สะพานที่ 4 ครับ Willis Avenue Bridge ข้ามจากฝั่งแมนฮัตตันไปฝั่งบรอนซ์นะฮะ ตอนนี้กิโลเมตรที่ 31 แล้ว สาบานว่านี่คือสะพานสุดท้ายแล้ว Third Avenue Bridge หรือว่า Madison Ave Bridge นะฮะ เราใช้เวลาอยู่ในบรอนซ์ไม่นานครับ ก็ข้ามกลับมา แมนฮัตตันอีกครั้งนะครับ ตอนนี้เข้ามาอยู่บริเวณข้างเซ็นทรัลพาร์คแล้ว เดี๋ยวจะเลี้ยวเข้า park นะฮะ ไมล์สุดท้ายแล้วครับผม
นี่มาวิ่งหรือมาทำอะไรเนี่ย
กูมาทำคอนเทนต์
นี่คุณมาวิ่งหรือคุณมาทำอะไรครับ
คือกูวิ่งมาโคตรเหนื่อย พวกมึงแม่งนั่ง subway กันมาขอโทษ สุดท้ายแล้ว เลี้ยวสุดท้ายเพื่อจะเข้าเซ็นทรัลพาร์คอีกครั้งนะฮะ
Smile all the way.
Because it is a joyous, joyous time. You have 25.9 miles behind you.
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ต้องใส่เกียร์หมาแล้วครับ เดี๋ยวไม่ทัน sub 4 โอ้ย ทัน sub 4 ยังหวุดหวิด โอ้ หลังจากรับเหรียญแล้ว รับถุงยางชีพแล้ว ต่อไปเราไปเอา poncho ฮะ อากาศเริ่มหนาวแล้ว พอหยุดวิ่งปั๊บหนาวเลย เป็น poncho ที่ดูดีที่สุดใน 6 World Major แล้วล่ะ รู้สึกว่าค่าสมัคร 350 กว่าเหรียญที่เขาเก็บเราไปอ่ะ เขาเอาส่วนนั้นแหละไปทำ poncho ครับ วิ่งเสร็จแล้วเราก็มาเชียร์กับแก๊งหางม้านะฮะ หยุดก่อนหยุดก่อน
รายงานตัวก่อน
34570 ครับ
ชื่อครับผมชื่ออะไรครับ
ชื่อพีรทัศน์โอครับ
ภาพนิ่งตากล้องภาพนิ่ง
สู้ๆครับ last mile ครับพี่
Thank you and goodbye New York.